โอ้ ท่าเต้นคือ
계속 운전만 해.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้ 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 너를 보려 향해 주스라지 อุ้ยกระดูก เคยยินเสียงกระดูกปะ ไม่ได้นะ อ่าซึ่งวันนี้ฉันก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นการ reaction แบบ Girl Group Debut ในปีนี้อีกหนึ่งวง ซึ่งเอาจริงๆเป็น Girl Group ที่แบบปกติเอ่อถ้าตาม plan เดิมคือนางจะเดตอนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็เลื่อนแล้วก็มาเดบิวต์ในปีนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เลยสำหรับการเกิดของ Girl Group วง Kep1er ค่ะ โอ้ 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 너를 보려 향해 지나지가지 거야 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ่าซึ่งก็ Kep1er เนี่ยก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Survival ก็คือรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า เออใช่ ซึ่งก็เป็นรายการที่เราได้ทำ reaction ตั้งแต่ช่วงแรกๆของรายการเลยจนเอ่อได้ไลฟ์สดฟังประกาศผลจบของรายการก็คือติดตามรายการนี้อยู่นั่นแหละค่ะ ซึ่งที่ติดตามเพราะว่ามีพี่ยูจินอยู่ใน รายการนี้ด้วยก็เลยมาติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือได้ line up วงมาแล้วเรียบร้อยก็คือวง Kep1er เนี่ยก็คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเก้าคนนะคะ ก็มีสมาชิกญี่ปุ่นสองคนจีนหนึ่งคน แล้วก็ที่เหลือเป็นเกาหลีหมดเลยนะคะ Kep1er เนี่ยก็คือเอ่อที่มาของชื่อก็มาจากคำว่าเคปค่ะที่หมายถึงการไขว่คว้าความฝัน แล้วก็หมายเลขหนึ่งที่อยู่ในชื่อวงเนี่ยหมายถึงสมาชิกความเป็นหนึ่งเดียวของสมาชิกทั้งเก้าคนอืมใช่เพื่อหาความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ความหมายของ Kep1er เนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงแบบเป็นดวงดาวนอกระบบสุริยะนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน ชื่อว่าโยฮันเนสเคปเลอร์มี มีประวัติมีอะไร something สักอย่าง ซึ่งตอนแรกชื่อมาทุกคนก็แบบ ฮะ เอายัง ชื่อเกี่ยวอะไรกับรายการเบอร์ ฮะ อะไรแบบนี้ซึ่งเพราะเพราะว่าปกติอะก่อนหน้านี้ก็จะเอ่อชื่อก็จะอิงตามรายการก็รายการตระกูลเดียวกัน Produce ก็จะมี ไอ โอ ไอ วันนาวัน ไอ จี ว แล้วก็ เอ็กซ์ วัน ใช่ไหมทุกอย่างก็จะมีอิงมาจากชื่อคอนเซปต์คอนเซปต์รายการ ซึ่งเอาจริงๆ อันนี้ก็มันเกี่ยวกับคอนเซปต์รายการเหมือนกันเกี่ยวกับดวงดาวการโคจรมาเจอกันของเอ่ เด็กฝึกทุกคนอะไรแบบนี้เออใช่นะคะ ก็ครั้งนี้เนี่ย Kep1er ก็ปล่อยเพลงออกมาแล้ว แล้วก็เป็นอัลบั้มมินิอัลบั้มชุดแรกของวงด้วยนะคะ ชื่อ First Impact นะคะ ก็เป็นมินิอัลบั้มแรกของวงเลยกับไตเติ้ลที่มีชื่อเพลงว่า WA DA DA อืมซึ่งส่วนตัวเราอะได้ฟัง highlight medley มาแล้ว แล้วก็ฟัง teaser มาแล้ว แต่ไม่ได้ดูนะ ฟังฟังแค่เสียงเฉยๆ แอบรู้สึกว่าเพลงอาจจะฟังยาก แต่ก็ต้องเดี๋ยวไปรอลุ้นเพลงเต็มว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนตัวเนี่ย main พี่ยูจิน main มาชิโร่นะคะ เออใช่ main แล้วก็ main เยซอด้วยเออแต่ถ้า main จริงๆของรายการตอนแข่งก็มีแค่พี่ยูจินคนเดียวที่ติดส่วนโบราก็กลับวงไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไป reaction เอ็ม วี กันดีกว่า ซึ่งครั้งนี้เนี่ย จะ reaction ทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เป็นงาน showcase ด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป reaction เป็น เอ็ม วี ของ Kep1er กับเพลงเดบิวต์ที่มีชื่อเพลงว่า WA DA DA กันเลยค่ะ ไป let's go อืม แชฮยอนก็คือได้ที่หนึ่ง โอ้ เซียวทิงคือ
Let's start. Now, now, now
สวยมาก รู้ยัง all rounder นางคือ all rounder จริงๆ พี่ยูจิน โห เยโซเสียงก็เป็นเอกลักษณ์นะ โอ้ คนสวย น้องอื่น น้องอื่นก็ all rounder เหมือนกัน ว่าละ อันนี้คืออู้แต่พอฟังจริงๆก็ไม่ได้แบบ ตัดมูขนาดนั้นหรือเป็นเพราะฉันฟังมาบ้างแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อู้แต่ ซี จี โอเคอยู่นะ ก็ต้องใส่อ่ะเนาะ part นี้ โอ้ ฮิคารุ แต่เสียงเยซอมาคือความสดใสของโลกใบนี้มาก แต่เสียวที่อุ้ย transition ดีหมดเลยแก โอ้ ตัวตาบาร์บี้มาก แต่เสียงเชฮยอนคือเข้ากับพีฮุกมากเลยนะ สวยมาก คนสวย เออ ท่อนนี้แอบแอบตัดแปะนิดนึง แต่ชอบว่าจ่าจ่าจามันน่าจะติดหูนะต่อไปอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือการทำอะไร การหมุน
Yeah, run run around
เออ
trick boy. 꿈들이 이루어지는 모터 어디니 나 보이니 자식이 너를 보내게 Now get up together.
โอ้โห ใช้การแบบ transition แบบดีมาก เออ แก คือใช้ใช้การหายตัวเว็บไปเว็บมาเยอะนะ แต่รู้สึกว้าวมากเลยอะแอบขัดใจโวโอโอนี่อย่างเดียว แต่ performance มันจะดีเลยการแบบการเปลี่ยนแปรแถวต่างๆ เออ ก็ไม่ได้แปลกขนาดที่ฉันคิดมานะ แบบที่คิดมาตอนตอนที่ดูอันนั้นอะรู้สึกมันแปลกกว่านี้มากเลยทำไปทำมาคือชอบอี part part hook มากเลยนะ ตอนแรกอะคือฉันฉันแบบไลฟ์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะแอบบอกหลายคนว่าเออเพลงน่าจะฟังยากแน่เลย แต่ว่าเป็นเพราะว่าฟังหลายรอบด้วยมั้งก็เลยรู้สึกว่าดี แต่โอ้โอ้ยังรู้สึกว่ามันขัด mood ไปนิดนึง เหมือนเพลงมาจะแนวสาวเปรี้ยวสาวเผ็ดก็มาเป็นแบลอะไรแบบนี้ แต่ก็อาจจะเป็นคอนเซปต์วงที่ให้มีความ crush อยู่ แล้วก็มีความแบบแสบตัวแสบตัวซนอยู่อะไรแบบนี้ส่วน เอ็ม วี อ่ะ เอาจริงๆเซตฉากมันก็มีไม่เยอะนะสำหรับเราเราคิดว่ามันจะลงทุนมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่ก็มันว้าวตรงที่การการแบบหายตัวแวบไปแวบมาของแต่ละคน เออ ใช่ อันนั้นอะว้าว แล้วก็รู้สึกว่าใน เอ็ม วี อ่ะฮิคารุหาย มาชิโร่หายยองอึนก็หาย แต่ไม่เป็นไรแกมันมีหลายอีกหลายเพลงก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก แบบเพลงแรกเพลงเดบิวต์เอออะไรแบบนี้อาจจะต้องกระจาย airtime กันไปก่อนให้ตรงแต่ละคนในคอนเซปต์ต่างๆของของเพลงให้ตรงกับคอนเซปต์เพลงอ่ะเออใช่ก็รอดูผลงานต่อไปนะคะ ส่วนนั่นแหละเพลงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันฟังยากขนาดนั้น อาจจะมีท่อนแปลกๆท่อนโอโอโอนั้นที่ฟังแล้วก็รู้สึกแปลกๆอยู่ ส่วนที่เหลือก็โอเคเลย แล้วก็เสียงที่แบบฟังแล้วก็รู้สึกแบบ touch เรามากก็คือเสียงของ touch ด้วยนะดัตเตอรี่ไตวงกูเอ่อของเยซอ ฟังแล้วมันคือความสดใส แล้วก็ของแชฮยอนด้วย แบบตอน pre-hook คือเสียงโอเคเลย อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู showcase กันต่อค่ะ จะดู performance แต่น่าจะเป็น close up แน่เลยอะแต่ถ้าเปิดเป็นตัว O อะแต่สวยจริงนะ เสียจริงคือดึงดูดสายตามาก
Now 도착한 이 place. Watch my step. 내
แต่เราชอบดายอนนะ
Two one. 그건 모험
โอ้
Take over me, with me.
ถ้าเต้นคือ
한번 한번
แบบสับแบบใหม่
내 맘은 떨려
แต่ดู performance บางคนอาจจะกลับมาก็ได้ที่เราบอกว่าหายใน เอ็ม วี อ่ะ
Hands up 꿈을 향해 달려 달려 Stand up 너와 내 꿈 higher higher
สวยมากพี่ยูจิน
빨리
แอบอยากได้ผมไฮไลท์สีชมพูที่เคยทำก่อนหน้านี้อ่ะ โอ้ได้เป็น center ด้วย
Vroom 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 like a supersonic.
Supersonic เหรอ
와다다 달려.
맘이 쿵쿵쿵 뛰어 미친 듯이 와다다
ดีนะ
와다다
แต่เราก็ยังไม่ชินท่อนนี้อยู่ดี
너에게 와다다다
บาฮีก็หายใน เอ็ม วี อ่ะ
Keep on going 와다다다
โหมีอะไรลูกโอ้เออ เออ ยังไง
좀 더 바짝 세워 눈치챌 거야 지금 이 떨림 I'm gonna be brave yeah.
แต่เสียงเยซอก็คือแบบ ต้องหันฟังทุกครั้ง pre-hook ดีนะ ไม่ใช่ pre-hook ดิ น่าจะ verse สอง
그려왔던 곳으로 와다다다 Running vroom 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 like supersonic. 와다다 와다다 달려 맘이 쿵쿵쿵 뛰어 미친 듯이 와다다 와다다 예뻐 와다다다
แต่ part นี้ก็ต้องแบบ พี่ยูจินต้องอยู่ center จริงเพราะน่ารักมาก กระโดดกันแบบดุกดิกมากเพราะว่าตัวเล็กกันหลายคนเลย
Keep on going 와다다다 Yeah, run run around 멈추지 말고 drip on 꿈들이 이루어지는 모험 어디니 나 보이니
โอ้ยภาพภาพเมื่อกี้สวย
Now get up
เออ
내 숨이 차도
เต้นหนักด้วยนะ ตุบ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 เออ ร้อยร้อยร้อยเฮลิคอปเตอร์ไปเลย มันพอมันจะ fierce แล้วมันก็แบบอ้าอ้าแบบนี้แต่มันว่าจ้าจ้าจ้าเนี่ยน่ารักนะอืม เออไงล่ะ สวยมาก แต่เราก็แอบอยากให้ยังให้พี่อยากให้แบบพี่ยูจินแบบทำไฮไลท์ผมสีชมพูอยู่นะ เพราะทรงนี้เราก็เห็นในตอน ซี แอล ซี เยอะแล้วนึกออกป่ะอืมใช่ ส่วน performance ก็ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็มี close up อยู่แต่รู้สึกว่าโอเคเลย ก็ไม่ได้ดูพยายามยัดให้มันเต้นเยอะ หรือว่าไม่ได้ดูแบบพยายามแบ่งโซนเยอะเกินไป อันนี้รู้สึกว่า performance มันดูพอดีมาก เออ ก็โอเค ชอบมีหลาย part ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็จะมี detail เยอะมากในท่าเต้นนะคะ อืม ใช่ ถ้านับว่าเป็นเพลงเดบิวต์ที่โอเคไหมก็ถือว่าโอเค แต่อาจจะเป็นเพลงเดบิวต์ที่เราเคยแบบ แนวนี้เราเคยเห็นมาแบบในเกิร์ลกรุ๊ปแบบวงอื่นๆบ้างแล้วเออใช่แต่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่โอเคเลยนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลย ก็รอ support แล้วก็เออสนับสนุน Kep1er ต่อไปนะคะ เพราะว่าก็วงก็โดนดราม่าตั้งแต่ก่อนจะหลังจากประกาศ line up อะไรก็โดนดราม่ากันเยอะมาก ซึ่งก็นั่นแหละขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ตอนนี้ยอดบั้มก็แบบเป็นแสนแล้วอ่ะตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมากจริงๆ แล้วก็ดีใจกับวงมาก แล้วก็ถึงจะผ่านมรสุมมาเยอะมาก เพราะว่าต้องเลื่อน comeback ใช่ไหมล่ะตอนต้นเดือนธันวาคม ตอนนี้ก็ได้ comeback เต็มๆแล้ว ที่จริงอะได้ขึ้นมาม่าด้วยนะ อาจจะได้กระแสมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป อืม แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไร ก็รอ support กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Kep1er นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ไหนกับเพลงนี้ แล้วก็เอ่อที่ไหนกับเพลงเดบิวต์บ้างเมนใครบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเนื้อเนื้อถือแก้วว่าจ้าจ้า ทำไมทำไมมันก็ติดหูนะท่านเนี้ย บ๊ายบาย
Running vroom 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 like a supersonic.